ขอสวัสดีนะครับและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราในช่อง พ่อลูกเล่นเกมหรือ ds พ่อลูกเล่นเกมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่เดือนที่ 9 แล้วนะครับเดือนนี้ก็เข้าสู่ยังเป็นหน้าฝนอยู่นะสำหรับท่านไหนที่ตากฝนนะครับก็อย่าลืมนะครับพกร่มไปด้วยนะหรือใส่หมวกก็ยังดีถ้าตากฝนโดนฝนแล้วก็อย่าลืมสระผมเลยนะแล้วก็กินยาดักไว้เลยนะครับผมนะจะได้ไม่เป็นหวัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับทุกๆเดือนนะเราก็ได้นำเกมที่น่าสนใจเกมที่น่าเล่นจริงๆและเรียงวันวางจำหน่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะได้วางแผนในการใช้เงินนะครับว่าจะซื้อเกมไหนก่อนดีจะซื้อเกมไหนทีหลังแล้วก็จะได้รู้ว่าซื้อเกมนี้มาจะเล่นเท่าไหร่ดีกี่เดือนกี่อาทิตย์จะขายไปเท่าไหร่เพื่อที่จะซื้อเกมใหม่อีกวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับท่านจะได้วางแผนการใช้เงินได้นะครับเดือนนี้ก็เราคัดมาทั้งหมด6เกมด้วยกันนะครับถือว่า6เกมนี้น่าสนใจไม่แพ้เดือนอื่นๆเลยทีเดียวหรือเดือนที่แล้วก็เขาเรียกว่าเดือนนี้ไม่แพ้กันเลยสูสีกันเลยทีเดียวเผลอๆเดือนนี้จะดีกว่าด้วยนะเพราะว่ามีเกมระดับ Triple A ออกด้วยเนาะผมก็ซิบอย่างนี้ไว้ดีกว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะมันมีความน่าสนใจแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เดือนหน้าคลิปของเราจะได้ส่งให้ท่านเลยท่านไม่ต้องมานั่ง search ดูนะครับในแต่ละเดือนนะว่าแต่ละเดือนนะมันมีเกมใหม่เกมอะไรบ้างไม่ต้องมานั่ง search เลยช่องของเราจะได้เสิร์ฟท่านถึงที่เลยส่งคลิปของเราให้ท่านดูสบายใจไปเลยเนาะถ้าอยากสนับสนุนช่องเรานะครับใต้วิดีโอด้านล่างนี้นะครับมีสนับสนุนช่องนะครับ Super Thanks กดได้เลยเนาะหรือว่าจะสมัครสมาชิกก็แค่20 บาทเองแล้วก็ยังมีระบบ Super Chat หรือว่า Super Sticker เวลาช่องเราไลฟ์สดอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับท่านก็จะได้ข้อความโดดเด่นกว่าใครเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลานะมาดูเลยนะครับว่า6เกมนี้คือเกมอะไร
เกมที่ 1 Borderlands 4 พัฒนาโดย Gearbox Software และจัดจำหน่ายโดย 2K Games เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่ 1 หรือที่เรียกว่า Looter Shooter โดยผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็น Vault Hunter ต่อสู้บนดาวไคลอสเพื่อโค่นล้มทรราช Timekeeper ใช้สกิลอันทรงพลังและปรับแต่ง build ด้วยแผนผังทักษะที่ล้ำลึก พร้อมระบบยิงสะสมอาวุธนับพันล้านชิ้น เกมรองรับการเล่นทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งผู้เล่นสามารถเล่นแบบ co-op เล่นแบ่งหน้าจอเป็น 2 ผู้เล่น และรองรับการเล่นการข้ามแพลตฟอร์ม
Heard you were rounding up some Vault Hunters. Reporting for duty, boss.
Could it be? My savior? Oh, Vault Hunters! This will hurt!
A toast to our hero.
Why should you get to be free? All you do is destroy. We lead a strike team to the fortress, and then we make him pay.
วันวางจำหน่าย 12 กันยา สำหรับ PS5 PC Xbox และ 3 ตุลา สำหรับ Nintendo Switch 2
เกมที่ 2 Hell Eaters
Happened. But I remember how I felt.
พัฒนาโดย Rogue Factor จัดจำหน่ายโดย Nacon
Father told us to hide when they came to our house.
โดยเกมนี้นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ 3 นะ ที่มีการต่อสู้ระยะประชิดที่ดุเดือด และระบบการเล่นที่เน้นการสำรวจแบบไม่มีตัวนำทาง และมีเรื่องราวของฮีโร่ที่ต้องต่อสู้ในโลกที่กำลังล่มสลายจากสงคราม และความขัดแย้งของมนุษย์
Mother always said monsters didn't exist. I thought they lived under my bed.
โดยผู้เล่นนั้นจะสวมบทบาทเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่ต้องกลับมายังประเทศที่ล่มสลายนี้ เพื่อค้นหาเบื้องหลังของสงคราม และก็มีการต่อสู้กับอสุรกายใต้พิภพด้วย เมื่อตอนต้นที่ผมได้พูดไปนะครับ การสำรวจโลกแบบไม่มีตัวนำทางก็หมายถึงไม่มีแผนที่ไม่มีจุด quest ผู้เล่นต้องอาศัยสัญชาตญาณในการสำรวจและค้นพบสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง สำหรับอาวุธนะก็มีให้เล่นหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธประเภทดาบ หอก ขวาน เพื่อการต่อสู้กับศัตรู และยังมีการใช้โดรนนะครับเพื่อใช้ในการเบนความสนใจของศัตรู และช่วยในการต่อสู้ได้ด้วย เกมนี้จะลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series X S และ PC ราคาประมาณ 1,935 บาท ลงวันที่ 4 กันยายนนี้ครับผม
เกมที่ 3 Cronos The New Dawn โดยจะเป็นเกมสยองขวัญแนวเอาชีวิตรอด เนื้อเรื่องโดยผู้เล่นต้องย้อนเวลาไปเพื่อปกป้องวันสิ้นโลก โดยสำรวจโลกที่ล่มสลายและกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่เรียกว่า All For ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โดยในการสู้กับศัตรู เราจะต้องเผาซากศัตรูทั้งหมด เพราะว่าถ้าไม่เผาซากศัตรู ศัตรูจะสามารถรวมร่างกัน และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ การออกสำรวจผู้เล่นจะได้สำรวจโลกที่บิดเบี้ยวด้วยกาลเวลาสถาปัตยกรรมที่พังสลาย การเดินทางข้ามเวลาเกมนี้จะแบ่งการเล่นออกเป็น 2 ช่วงเวลาคือยุคปี 1980 ในโปแลนด์และอนาคตหลังหายนะ เกมจะวางจำหน่ายวันที่ 5 กันยา ลงให้กับเครื่อง Xbox Series X S PS5 และ PC
เกมที่ 4 Dying Light The Beast Dying Light ออกมาอีกแล้วนะครับ ในภาคนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับมาดูข้อมูลกันดีกว่านะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะเอาชีวิตรอดในมุมมองบุคคลที่ 1 นะ ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นไคเครน พระเอกในเกมของภาคแรกนะ ผู้เล่นจะต้องสำรวจโลกที่เป็นโลกเปิดในแคสเตอร์วูดที่เต็มไปด้วยซอมบี้ โดยเราจะต้องใช้ทักษะ parkour นะคะแล้วก็ใช้รถยนต์นะเคลื่อนที่ 4 ล้อ ขณะเดียวกันนะก็ต้องเผชิญหน้ากับความอันตรายในยามค่ำคืน พร้อมความสามารถในการปลดปล่อยพลังดุร้ายดุจสัตว์ร้าย ซึ่งก็ตรงกับชื่อตัวเกมเลยนะครับ ภาคนี้ภาค The Beast นะครับ ก็สามารถปลดปล่อยพลังดุร้ายดุจสัตว์ร้ายได้นี่ ในตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีเปิดให้เล่นนะในระบบ co-op ได้ถึง 4 คนเลยทีเดียว
I don't care how high his walls are, how big
ก็ยัง feel เหมือนเดิมนะครับ ซอมบี้ก็จะช้าลงนะครับในเวลากลางวันนะ แต่จะก้าวร้าวและอันตรายมากขึ้นในเวลากลางคืนนะครับ ก็เหมือนภาคก่อนๆเนาะ
You want revenge?
Damn right I do!
โดยเกมนั้นนะครับมีวางจำหน่ายวันที่ 19 นะ แต่ในวิดีโอนี้บอกว่าเป็นวันที่ 22 นะครับ ก็ตีซะว่าลงวันที่ 22 กันยานี้นะครับ ลงให้กับเครื่อง PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series X Series S Xbox One
เกมที่ 5 Sonic Racing Cross World โดยตัวเกมจะเป็นเกมแข่งรถโกคาร์ทที่กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ พัฒนาโดย Sonic Team และจัดจำหน่ายโดย Sega เป็นเกมภาคแยกจากซีรีส์ Sonic the Hedgehog เกมนี้ผสมผสานตัวละครและฟีเจอร์ต่างๆของเกม Sonic ระบบขายของเกมภาคนี้มีชื่อว่าระบบ Cross World ที่จะทำให้นักแข่งต้องเดินทางไปยังสนามแข่งอื่นๆ หรืออาจจะเดินทางไปยังโลกอื่นๆด้วย โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 25 กันยา ให้กับเครื่อง Xbox One Xbox Series X S PS4 PS5 และ Nintendo Switch และ PC
เกมที่ 6 Silent Hill F พัฒนาโดย NeoBards Entertainment จัดจำหน่ายโดย Konami Digital Entertainment
私も後から行くね。
เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอด โดยเกมมีฉากหลังเป็นชนบทของญี่ปุ่นในทศวรรษ 1960 มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนมัธยมปลายที่ต้องไขปริศนา และเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในเมืองที่เต็มไปด้วยหมอก และนักแต่งเพลงหลักของ Silent Hill จะกลับมาร่วมสร้าง ชื่อว่าอากิระ ยาโมกะ
こんなの絶対に変。誰もいないし、気味の悪い
จุดเด่นของภาคนี้จะฉีกแนวจากเกมภาคก่อนๆ โดยเปลี่ยนฉากจากเมืองไปสู่ชนบทของญี่ปุ่น
ひなこ、どこにいるの？
ひなこはいいよね。何でも持ってる。そんなあんたがいなくなってくれるんだからせいせいする。
一人は嫌だよ。寂しいよ。ずっと一緒だよって約束したよね。暗いのは嫌。一人ぼっちは嫌。
咲子。
裏切り者。
ราคาโดยประมาณ 2,200 บาท รองให้กับเครื่อง PS5 Xbox Series X S และ PC
เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ 6 เกมนะครับที่เรานำเสนอไปนะครับ น่าสนใจไหม หวังว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะแอบเล็งเกมไหนไว้เหมือนผมเลยเนาะถ้าเกิดแบบว่าเล็งเกมไหนไว้นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อะไรแบบว่าอยากจะชี้แนะอยากจะนำเสนออะไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะ ผมเองก็แอบเล็งไว้เหมือนกันนะแต่ผมอุบไว้นะไม่บอกดีกว่าว่าเกมอะไร แล้วก็อย่าลืมนะครับวางแผนการใช้เงินให้ดีเนาะจะได้เงินแบบว่าการเงินไม่ฝืดเคืองนะครับ ทั้ง 6 เกมนี้นะเรียงวันวางจำหน่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ได้บอกราคาคร่าวๆไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้วางแผนการใช้เงินนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าเดือนหน้าคลิปของเรานั้นจะได้แจ้งเตือนท่านเลยท่านไม่ต้องมานั่ง search ให้เสียเวลานะเหมือนเดิมเลยเนาะ6 เกมนี้แจ๋วจริง ๆ เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มีเกม Triple A ด้วย ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เดือนนี้เข้าเดือน 9 แล้วเนาะ ก็เหลือเวลาอีก 3 เดือนใช่ ก็จะหมดปีแล้วนะครับ ปีหนึ่งผ่านไปไวเหลือเกินนะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับ ก็กด Super Thanks ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือสมัครสมาชิกแค่ 20 บาทเอง หรือจะเป็น Super Chat Super Sticker ก็ได้ เวลาท่านสมัครไว้นะครับ ชื่อของท่านหรือว่าสติ๊กเกอร์อะไรของท่านก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่น เวลาช่องเราไลฟ์สดนะ นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับการเล่นเกมแล้วก็การรับชมคลิปนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะมีเกมอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย